มาค่ะ วันนี้เรามากินพิซซ่ากัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดพิซซ่า เปิดถุงพิซซ่า มือเอี้ยมยาวจัง เปิดถุงพิซซ่า ปุ๊บ จะได้กินไหมเนี่ย
ลงมาซอสเหรอ
เปิดปุ๊บ
ถอดบอร์ดเอาแล้ว
เราใช้ โปรโมชั่นซื้อ1 แถม1นะคะ
โอ้หักก็ได้
ปุ๊บ
ใส่ท่อใช้ไม่ได้
ปุ๊บ
สวิตช์เหมือนกันนะใช้ไม่ได้ทั้งตัวตอนนี้
อันนี้นะคะเป็น ฮอกไกโด ชีสฮอกไกโดซุปเปอร์ชีสชืบ เอาเอี้ยมเปิดให้ดีสิ จะได้กินไหมเนี่ย ให้เอี้ยมเปิดอ่ะ ฮอกไกโดชีส โอ้โห น่ากินมาก ยกนิ้วให้เลย ฮอกไกโดชีสนะคะ ชีสเน้นๆ ชีสเน้นๆ อันนี้เป็นถาดกลาง เป็นถาดกลางนะคะ ที่อีกถาดหนึ่ง เรามาดูอีกถาดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น ฮาวาเอียนนะคะ เป็นฮาวาเอียนถาดกลาง เปิดถาดกลางขึ้นมา ให้น้องเอี้ยมเปิดนะคะ เปิดขึ้นมาถาดนี้ แทน ว้าว เอี้ยมเปิด เอี้ยมเปิดจะได้กินไหม มาแล้วเชียว น่ากินมาก นะคะ 2ถาดในราคา 267 บาท จริงๆมันมีไอ้นี่ด้วยนะ มันมีค่าส่ง 20 บาท แล้วก็ค่าภาษี 40 บาท แต่ว่าใช้ส่วนลดพอดีมีส่วนลดอยู่ 72 บาท อันนี้เป็นส่วนลดส่วนตัว ก็มาบวกลบคูณหารจริงๆมัน 300 กว่า ใช้ส่วนลดไป 72 บาท ก็เหลือ 200 กว่าบาทนะคะ กินชีสดิ ฮอกไกโดชีสนะคะ ยืดไหม รสชาติเป็นไงมั่ง เป็นแป้งแบบหนานุ่ม เลือกขอบแบบหนานุ่มนะคะ หอม หอมชีสมาก วันนี้ฮาวาเอียน ไปหยิบดิบ ฮาวาเอียน โอ้ ร้อนร้อนร้อน ชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะ แล้วหนาม สรุปอร่อยทั้งคู่ ฮาวายเอียนและซุปเปอร์ฮอกไกโดซุปเปอร์ชีส กินร้อนๆอร่อยมาก บอกเลย ถาดกลาง6ชิ้น 1 2 3 4 5 ก็6ไม่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรอะข้างบน
ชีสหรือเปล่า
มันชีส
เพราะหน้านี้มันมีแต่ชีส
โอเคไปกินกันค่ะ อันนี้ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
Pizza Hut
พิซซ่าฮัท อันนี้บิน จากราคา319 บาท สองถาดนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้ซอสมาอ่ะ ซอส อันนี้ก็เป็นซอส แต่ปกติก็เราก็ไม่ต้องใส่ซอสอยู่แล้ว ฮาวายเอียนซอสมันก็เต็มอยู่แล้ว ก็ให้มาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ